เพื่อไทยฟังชัดๆคนไทยเห็นด้วยอาจารย์เจตไม่ไว้ใจนักการเมืองขายชาติฮือหนุนทหารเจรจาเขตแดนกัมพูชาค่ะ อาจารย์เจตค่ะบอกว่าผมว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีนักการเมืองที่ดีพอประชาชนจะลงใจว่าเปิดทางให้เขาไปทำได้นะยกเว้นแต่ว่ามีการกระทำแล้วที่ทำให้เห็นว่าเขาทำแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์นะเพราะฉะนั้นนักการเมืองในเรื่องนี้บอกเลยว่าทุกคนนะยังไม่สามารถแสดงให้ประชาชนเห็นได้เลยนะคะว่าคุณน่าจะทำให้มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเขตแดนค่ะ Twitter รายหนึ่งค่ะได้บอกว่าเห็นด้วยกับอาจารย์เจตความไม่ไว้ใจนักการเมืองในเวลานี้ยังไม่มีนักการเมืองคนไหนเหมาะสมให้ไว้ใจสำหรับเรื่องนี้ภูมิธรรมไม่ควรเป็นประธาน JTC ไปคุยกับเขมรเรื่องแบบนี้ต้องให้ทหารไปคุยนะเพราะต้องคุยเรื่องเขตแดนก่อนถ้าคุยเรื่องผลประโยชน์ก่อนเข้าทางเขมรเสร็จโจรค่ะจากกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีที่ประชุมวันนี้ไม่มีการเสนอเรื่องตั้งคณะกรรมการด้านเทคนิคหรือว่า JTC ระหว่างไทยและกัมพูชาเพื่อพูดคุยเจรจาตาม MOU 2544 แต่คิดว่าไม่น่าจะเกิน 2 สัปดาห์นะก็จะนำเข้าครม.ได้นะเรื่อง MOU 44 ที่คุยกันนะจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อเจรจาเพราะเป็นเรื่องระหว่างประเทศนะต้องมีการตั้งคณะกรรมการค่ะซึ่งทุกรัฐบาลมีมาแล้วนะแต่ว่ารัฐบาลนี้ยังตั้งไม่เสร็จค่ะซึ่งต้องตั้งขึ้นมาเพื่อสื่อสารกับประชาชนในแต่ละประเทศโดยคณะกรรมการจะต้องกรองข้อมูลก่อนที่จะมีการสื่อสารเราต้องตั้งไว้นะเพื่อมีการพูดคุยไม่ใช่คุยกันฝ่ายเดียวเพราะเป็นเรื่องระหว่างประเทศค่ะส่วนคณะกรรมการจะมีใครบ้างเนี่ยจะขอบอกทีเดียวนะเมื่อถามว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยบอกว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะนั่งเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวขอบอกทีเดียวนะคะขณะเดียวกันค่ะทางด้านของรองศาสตราจารย์ดร.เจโทนวนิกค่ะประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะได้กล่าวในรายการทางช่อง Space Bar ค่ะถึงกรณีนี้นะบอกว่ามันไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจสมมติว่าถ้าเกิดรัฐบาลทำให้ประชาชนเชื่อใจได้และประชาชนคิดว่าคนคนนี้นายกคนนี้รัฐมนตรีทั้งหลายไม่มีวันขายชาติขายแผ่นดินนะไม่มีวันเจรจาอะไรที่ทำให้ประเทศชาติเนี่ยเสียเปรียบนะเสียประโยชน์เด็ดขาดนะตลอดชีวิตการทำงานเท่าที่พวกเราเห็นมาเนี่ยคนคนนี้คนกลุ่มนี้ไม่เคยทำให้ประเทศชาติเสียประโยชน์มีแต่ทำให้ประเทศชาติและก็ประชาชนได้ประโยชน์นะมีแต่เสียสละส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเชื่อผมไหมล่ะต่อให้รวมเกาะกูดนะเขาก็จะเชื่อว่าพวกนี้เนี่ยจะเจรจาจนกระทั่งเกาะกูดหลุดออกมานะก็คนมันได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจไงนะซึ่งคุณเนี่ยไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจพูดกันชัดถ้าเราไม่พูดว่ารัฐบาลชุดนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าบ้านเมืองไทยเราเนี่ยเคยไว้เนื้อเชื่อใจนักการเมืองถึงขนาดให้เจรจา การเมืองแบบนี้ไหมนะผมว่าไม่เคยนะเพราะว่าในเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่านักการเมืองคิดเหมือนกันหมดจะมากจะน้อยเท่านั้นแหละต่อให้มีนักการเมืองที่ดีนะผมว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีนักการเมืองที่ดีพอไม่มีนักการเมืองที่ดีพอที่ประชาชนจะลงใจว่าเปิดทางให้เขาไปทำได้นะยกเว้นแต่ว่ามีการกระทำแล้วที่ทำให้เห็นว่าเขาจะทำแล้วเกิดประโยชน์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักการเมืองในเรื่องนี้ผมไม่สามารถแบ่งได้เป็นบางคนนะต้องบอกเลยว่าทุกคนยังไม่สามารถแสดงให้ประชาชนเห็นได้เลยว่าคุณน่าจะทำให้มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติและก็ประชาชนนะแล้วก็ไม่น่าที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับผลกระทบต่อบูรณภาพของอาณาจักรนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเขตแดนนะผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องอื่นหมื่นแสนในทางวิชาการอะไรเนี่ยผมว่าถกเถียงกันได้หรือคุณจะยกกฎหมายทะเลขึ้นมาหรือคุณจะยกว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่อยู่ตรงนั้นการขีดเส้นกัมพูชาเนี่ยเขาก็ขีดได้นะแล้วเราก็ขีดได้ไอ้รูปแบบนี้เนี่ยแต่ละรัฐเนี่ยมันต้องรักษาผลประโยชน์สูงสุดของตัวเองอยู่แล้วนะแต่ผมก็ขีดเส้นใต้ท้ายที่สุดก็คือว่าการที่คุณจะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญก็ยังทำได้แล้วทำไมคุณถึงไม่สามารถยกเลิก MOU 44 ไม่ได้แปลว่ายกเลิก MOU 44 จะไม่ทำอะไรนะก็เหมือนกันนะเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่สามารถยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้คุณก็แก้รายมาตราตามที่แบบมันสมมาพาควรนะแล้วคุณก็ไม่ได้บอกประชาชนด้วยนะวันนี้เนี่ยประชาชนก็สับสนว่าตกลงกฎหมายประชามติเรามีหรือไม่มีนะซึ่งเราเนี่ยมีกฎหมายประชามติอยู่แต่บังเอิญว่าเป็นกฎหมายประชามติ2ชั้นนักการเมืองเนี่ยก็อยากให้มันเป็นชั้นเดียวนะเอานักการเมืองส่วนหนึ่งที่สามารถพูดได้นักการเมืองส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามีส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็น2ชั้นอันนี้ฉันใดก็ฉันนั้นนะ MOU 44 พอเลิกแล้วเนี่ยก็ทำให้เป็น MOU 67 นะคุณอาจจะคุยกันจนกระทั่งมันเห็นภาพชัดขีดเส้นวางแนวแล้วก็ให้อธิบายกันให้ชัดเจนว่าไอ้ตรง200ไมล์ทะเลนับจากเส้นฐานเนี่ยนะคะตรงส่วนที่มันเป็นทรัพยากรที่มันอาจจะแสวงหาร่วมกันได้เนี่ยนะคะมันอยู่ณจุดไหนไอ้ส่วนที่เป็นทรัพยากรไทยก็เป็นเรื่องของไทยไอ้ส่วนที่เป็นทรัพยากรของกัมพูชาก็เป็นของกัมพูชาไปนะทรัพยากรที่เป็นไทยจบไม่ต้องคุยทรัพยากรกัมพูชาเราไม่ยุ่งซึ่งทรัพยากรที่มีโอกาสที่จะแสวงหาร่วมกันในเขตที่เมื่อขีดเส้นจากเส้นฐาน200ไมล์ทะเลแล้วเนี่ยนะแล้วมันมีความทับซ้อนกันจริงเนี่ยโดยอาจจะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะที่อาจจะไม่ใช่ของฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ฝ่ายไทยนะฮะแล้วก็มาระดมสมองกันว่าณจุดนั้นเนี่ยนะเป็นจุดที่ถือได้ว่าทับซ้อนกันจริงถ้ามันมีทรัพยากรอะไรที่แสวงหาร่วมกันเนี่ยก็ทำ MOU แค่ตรงนั้นนะขีดเส้นตรงนั้นเลยว่าณจุดนี้ณจุดนั้นเนี่ยอาจจะทำเป็นส่วนๆก็ได้นะคะส่วนที่ซ้อนกันเนี่ยมีทรัพยากรอยู่ส่วนนั้นเนี่ยซ้อนมีทรัพยากรอยู่ไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนอื่นๆนะนับจากเส้นทางไปจนถึง200ไมล์ทะเลเลยนะอันนี้ก็คนก็จะได้สบายใจด้วยนะซึ่งมันไม่รวมเกาะกูดแน่นะเพราะมันมีแต่ตรงส่วนที่มันทับซ้อนกันนะเป็นบางจุดแค่นั้นเองทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นนะนี่คือสิ่งที่คนตั้งคำถามกันนะแล้วตกลงเนี่ยเมื่อเทียบกันก็คือมันมีผลประโยชน์ทางการเมืองอยู่นั่นแหละนะไม่มีประโยชน์อื่นใดไอ้นี่เนี่ยยังถือว่าเป็นประโยชน์ทางการเมืองนะเราในฐานะรัฐอิสระรัฐหนึ่งที่มีอธิปไตยมาโดยตลอดเนี่ยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร เราไม่สามารถจะถอนตัวออกจากการทำบันทึกข้อตกลงแต่บันทึกความเข้าใจใหม่ไม่ได้หรอนะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็มีอะไรแอบแฝงอยู่นะถึงจะไม่ถอยสิ่งที่มันกำลังเป็นกับดักนะซึ่งคนก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นกับดักคุณอาจจะบอกไม่ได้ว่าเป็นกับดักนะแต่คุณเนี่ยจะบอกว่าคุณเนี่ยรัฐบาลต้องคุยกันให้เรียบร้อยแล้วนู่นนี่นั่นต่อให้ไปสาบานวัดไหนเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าคนเขาจะเชื่อคุณหรือเปล่านะเหมือนภาษาโบราณเขาบอกว่าอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อนะผมว่าความไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชนมีต่อรัฐบาลเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะอมพระประธานมาเนี่ยก็ยังไม่เชื่อเลยนะซึ่งมันมีวิถีทางในกิจการระหว่างประเทศมากมายนะที่จะใช้ได้เนี่ยมันสามารถดำเนินการในรูปแบบอื่นได้อีกตั้งเยอะแยะนะและที่สำคัญก็คือมันสามารถถอยถอนแล้วก็เริ่มใหม่ได้นะโดยที่มันเนี่ยไม่ได้กระทบอะไรนะและคุณเนี่ยกลับไม่เลือกวิธีนี้นะคะในขณะที่บางเรื่องเนี่ยมาตรา 112 อะไรเนี่ยคุณยังดันหน้าไปเลยนะแล้วสิ่งที่หลายคนเขาก็ถามว่าพรรคประชาชนเนี่ยคุณบอกว่าประชาชนเป็นใหญ่ใช่ไหมคุณมานั่งเกี่ยงอะไรกันอยู่นะแค่มาตรา 112 เนี่ยนะมาตรา 112 เนี่ยมีคนติดคุกอยู่กี่คนนะมีคนเข้าข่ายอยู่กี่คนและเรื่องอื่นที่เขาควรได้รับนิรโทษกรรมไปแล้วล่ะนะมันมีกี่พันคนตกลงเนี่ยคุณเอาเสียงข้างน้อยมาทำลายเสียงข้างมากหรือคุณเอาคนส่วนน้อยมาทำลายคนส่วนมากหรอนี่แปลว่าคุณชื่อพรรคประชาชนจริงหรอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อีรอบเดียวกันนะมันไม่มีใครได้รับความไว้วางใจจากประชาชนซึ่งค่ะก็มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะเขาก็บอกนะซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปนี้ออกไปนะเขาก็บอกว่าเห็นด้วยกับอาจารย์เจตความไว้เนื้อเชื่อใจของนักการเมืองเนี่ยนะคะในเวลานี้เนี่ยยังไม่มีนักการเมืองคนไหนเหมาะสมนะให้ไว้ใจสำหรับเรื่องนี้นะภูมิธรรมไม่ควรเป็นประธาน JTC ไปคุยกับเขมรนะเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องให้ทหารไปคุยเพราะต้องคุยเรื่องเขตแดนก่อนนะถ้าคุยเรื่องผลประโยชน์ก่อนเนี่ยเข้าทางเขมรเสร็จโจรนะคะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนนะที่มีต่อเรื่องเกาะกูดกับเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยกำลังจะมีการไปเจรจากันเนี่ยนะคะซึ่งจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังอีกทีว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยจะมีใครบ้างอะไรยังไงนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ กรรมาธิการซักเดือดค่ะหลุดโป๊ะเอกสารหมอโรงพยาบาลตำรวจราชทัณฑ์นางนาซีดค่ะโยงกันวุ่นไม่ได้อนุญาตให้ทักษิณอยู่180วันค่ะ หมอวายโยค่ะได้กล่าวบอกว่าโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าฉันไม่ได้บอกให้อยู่ต่อซะหน่อยนะเป็นราชทัณฑ์ต่างหากที่เป็นคนให้อยู่ต่อทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยมันออกมาเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมค่ะแล้วก็มีประกาศลงวันที่ 21 ตุลาคมก่อนหน้านั้นล่วงหน้าเนี่ย1วันนะซึ่งกรมราชทัณฑ์มีจดหมายข่าวออกมาค่ะบอกว่าความเห็นจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ทำการรักษาเห็นว่ายังมีความจำเป็นต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ ซึ่งก็กลายเป็นว่าทั้งหมอที่โรงพยาบาลตำรวจก็บอกว่าฉันไม่ได้บอกให้อยู่ต่อหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้บอกให้อยู่ต่อนะคำถามคือแล้วใครให้อยู่ต่อนะนี่คือสิ่งที่สังคมอยากรับรู้ค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 7 พฤศจิกายนค่ะที่รัฐสภาค่ะนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศนะสภาผู้แทนราษฎรได้ให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมกรรมาธิการว่ามีวาระพิจารณากรณีกรมราชทัณฑ์ให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกค่ะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจกับการใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะว่ากรณีของนายทักษิณเนี่ยกรรมาธิการค่ะมีความชอบธรรมในการแสวงหาข้อเท็จจริงนะแต่กรรมาธิการไม่ได้วางกรอบเวลาไว้ทั้งนี้ค่ะการเชิญเจ้าหน้าที่ของรัฐนะที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงแล้วก็ตอบคำถามกรรมาธิการจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะปกป้องตัวเองต่อข้อครหาหรือความเสี่ยงในข้อกฎหมายนะเมื่อถามถึงกรณีของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ยืนยันว่าการรักษาตัวของนายทักษิณไม่เคยถูกปล่อยสักวินาทีเดียวนะคะนายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าเป็นการโต้แย้งนะคะกับกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยค่ะที่ระบุบอกว่าไม่เป็นความจริงดังนั้นสิ่งที่พันตำรวจเอกทวีพูดเนี่ยต้องดูพยานหลักฐานต่างๆว่าใครจะโกหกหรือใครจะพูดความจริงไม่เป็นความจริงนะคะวันนี้ค่ะต้องค้นหาข้อเท็จจริงกันว่าตกลงแล้วที่ฝ่ายต่างๆได้พูดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชั้น14นั้นเป็นอย่างไรนะส่วนที่มีคนสงสัยว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรกับกรรมาธิการความมั่นคงผมยืนยันว่าเรื่องกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญต่อประเทศชาติมากเป็นกระดูกสันหลังสำหรับเรื่องต่างๆแล้วก็เราค่ะมีภารกิจในเรื่องของการปฏิรูปประเทศด้วยนะกระบวนการยุติธรรมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราพยายามแสวงหาข้อเท็จจริงนะคะเมื่อถามว่าการอ้างกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อปกป้องนะป้องกันการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยนะนายรังสิมันต์โรมก็บอกว่าคงไม่สามารถทำได้เพราะกรรมาธิการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดซึ่งเราสามารถเข้าถึงเอกสารหลักฐานต่างๆได้อยู่แล้วนะกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่มีข้อยกเว้นในการทำหน้าที่ของสภาหรือว่ากรรมาธิการค่ะต่อข้อถามว่ากรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ค่ะไม่เข้าให้ข้อมูลทางกรรมาธิการเนี่ยจะมีทำหนังสือชี้แจงเข้ามาทีหลังหรือไม่นะนายรังสิมันต์โรมก็บอกว่าต้องดูสถานะปัจจุบันนะเพราะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาน้ำหนักเนี่ยน่าจะต่างกับการเชิญเจ้าหน้าที่รัฐนะทั้งนี้เนี่ยกรรมาธิการต้องตรวจสอบว่าที่ไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือจากรัฐบาลเนี่ยมีความผิดทางกฎหมายอะไรอีกบ้างนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสำหรับผู้ที่มาชี้แจงต่อกรรมาธิการค่ะประกอบด้วยนายวัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขค่ะผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ พลตำรวจตรีสรวุฒิเหล่ารัตนวรพงศ์ค่ะอดีตรองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะคะก็เรียกว่าในที่ประชุมกรรมาธิการวันนี้นะก็เดือดพอสมควรค่ะเพราะว่ามีประเด็นก็คือหมอที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบอกว่าไม่ได้อนุญาตให้ทักษิณเนี่ยนะอยู่ต่อที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยเขาก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้อนุญาตให้อยู่ต่อแต่คำถามคือนะแล้วใครเนี่ยให้อยู่ต่อนะโดยทางด้านของนายแพทย์วายโยอัศวรุ่งเรืองค่ะประธานกรรมาธิการการอุดมศึกษานะที่มาร่วมประชุมด้วยเนี่ยก็ได้กล่าวนะถามบอกว่านายแพทย์กิติธนทัศน์เลอวงรัตน์นะคะซึ่งขณะนั้นเนี่ยนะคะท่านเป็นรองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะท่านก็ตอบว่าอันนี้เนี่ยอยู่ในสื่อเลยนะคะก็ได้ค้นคุณดูได้นะคะค้นไปค้นกันดูได้ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ดูแลคนไข้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นส่วนวิธีการรักษาและก็การเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์นะที่ต้องเป็นคนชี้แจงรวมทั้งเรื่องของการประเมินอาการให้รักษาต่อที่โรงพยาบาลก็เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์เช่นกันนะซึ่งก็ยืนยันว่าโรงพยาบาลตำรวจค่ะไม่ได้ลงความเห็นว่าให้อยู่รักษาต่อนะเพราะอยู่ในการประเมินของกรมราชทัณฑ์ว่าจะอยู่ต่อหรือไม่อย่างไรค่ะซึ่งโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าฉันไม่ได้บอกให้อยู่ต่อซะหน่อยนะเป็นราชทัณฑ์ต่างหากที่เป็นคนให้อยู่ต่อทีนี้เนี่ยอันนี้นะมันออกมานะเมื่อวันที่22ตุลาคมนะซึ่งมันก็มีนะผมคิดว่าน่าจะเป็นการโต้กันนะเพราะว่ามีประกาศลงวันที่21ตุลาคมนะซึ่งวันที่21ตุลาคมเนี่ยก็คือก่อนนั้นล่วงหน้า1วันนะซึ่งกรมราชทัณฑ์เนี่ยมีจดหมายข่าวออกมานะบอกว่าซึ่งความเห็นจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ทำการรักษานะเห็นว่ายังมีความจำเป็นต้องรักษาตัวอยู่ณโรงพยาบาลตำรวจนะแต่วันรุ่งขึ้น ตำรวจเนี่ยเขาก็บอกนะบอกว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบอกว่าเปล่าสรุปแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่า หมอเนี่ยเอาจริงๆนะเขาเชื่อหมอนะกลายเป็นว่าทั้งหมอที่โรงพยาบาลตำรวจก็บอกว่าฉันไม่ได้บอกให้อยู่ต่อนะซึ่งหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้บอกให้อยู่ต่อคำถามก็คือแล้วใครให้อยู่ต่อนะนี่คือสิ่งที่สังคมเนี่ยก็อยากจะรู้นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องของการไปประชุมวันนี้นะจะมีข้อเท็จจริงอะไรเปิดเผยออกมาอีกเนี่ยจะต้องติดตามชมนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ